โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการสร้าง Windows Form นะครับของ C plus plus นะครับใน Visual Studio สองพันสิบสาม นะครับ ก็ มา New Project กันนะครับ แล้วก็เลือก Template มาที่ C plus plus นะครับ แล้วก็มาที่ ซี แอล อาร์ นะครับ ซี แอล อาร์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะฮะ เอ่อ เราก็มาสร้าง ตัวฟอร์มนะครับ สร้างฟอร์ม คลิกขวาที่โปรเจกต์นะครับ add add new item นะครับ add new item นะครับ หรือจะมาที่โปรเจกต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ add new item ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ กดไปนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ ยู ไอ นะครับ Windows Form นะครับ ตั้งชื่อฟอร์มของเรานะครับ จะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ Form main นะครับ อันนั้นก็รอ นะครับ โอเค เราก็จะได้หน้าฟอร์มมานะครับ เมื่อได้มาแล้วนะครับ มันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ อ่ะ โอเค ลอง รันดูนะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ บอกว่า error นะครับ error n entry point นะครับ มันไม่รู้จัก นะครับ แล้วก็มา เซตให้มันนะครับ ก็ไปที่ คลิกขวาที่โปรเจกต์ของเรา แล้วก็ property นะครับ หรือจะมาที่โปรเจกต์ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ชื่อโปรเจกต์เรา property นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ก็ ติ๊กตรงนี้ลงมานะครับ ไปที่ linker นะครับ system นะครับ subsystem นี่เราก็มาเลือกที่ Windows นะครับ เลือกที่ Windows Advanced นะครับ Advanced Entry Point แล้วก็ ใส่ main นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ยังรันไม่ได้อยู่นะครับ ลองรันดูนะฮะ ก็ยังไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาใส่โค้ดให้มันนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ use using namespace นะครับ using namespace system เอ่อ system เอ่อ บรรทัดต่อมา using using name using namespace system using namespace system window window form นะครับ form s ด้วย ก็ semicolon นะครับ ก้ามปูนะครับ S T A T H E A D นะครับ enter มาบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็ขึ้นว่า void เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขียนผิด void นะครับ void main void main นะครับ ชื่อ main ตรงนี้นะครับ จะต้องเหมือนกับตรงที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะครับตรง advanced นี่นะครับ ต้องเหมือนกันนะครับ ก็วงเล็บเปิด array นะครับ <coughs> array น้อยกว่า string s t r ใช่ไหมเนี่ย ลืมลืม ing s t r I N G ถูกปะลืมนะครับ อ่ะถูกแล้วนะครับก็ แล้วก็เอ่ออ่ะนะครับ ก็ ก็ใส่ปีกาเปิดปีกาปิดนะครับ <coughs> application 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 แล้วก็เครื่องหมายอะไรล่ะจำไม่ได้ ลืมนะครับ n เอ่อ enable enable นี่นะครับ อืม แล้วก็ application set complete อ่ะแล้วก็วงเล็บเปิด false f a s f a l s e นะครับ นะครับต่อมาตรงนี้เป็นชื่อโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ J A J E โปรเจกต์นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อโปรเจกต์นะครับ นี่นะครับ ชื่อโปรเจกต์ ตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ตอบมาก็เป็น my form เอ่อ เดี๋ยวนะ มันจะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กมีความสำคัญหมดนะครับ my form เดี๋ยว อืม อ๋อ สลับกันนะครับ อ่ะ เอ๊ ยัง error อยู่ my อ๋อ อ๋อ space bar นะครับ แล้วก็ form อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ได้ไหม โอเค ต่อเลยก็เป็น application application run อ่า run วงเล็บเปิดนะครับ เปอร์เซ็นต์ form โอ้ อืม เออหรือ semicolon นะครับ อืม เดี๋ยวนะ สงสัยว่าพิมพ์ผิดตรงไหนเอ่ย my f o r m f o r m F O R M F เออเอ้ย อ๋อ รู้แล้วนะครับ เอ่อ ลืมเครื่องหมายนี้ไป อ่ะ โอเค ตรงนี้ผ่านแล้ว แล้วตรงนี้ล่ะ อืม เป็นเพราะอะไร Error namespace project สาม แพ้ member my form อืม อืม อ๋อ อ๋อ ลืมตัว R นะครับ น่าจะใช่ใช่ไหม เออ <laughs> What S T my form เอ้ย อืม อ๋อ รู้แล้วครับ ตรงนี้จะต้องเป็นชื่อฟอร์มนะฮะ ลืม ใช่ไหม อ่ะ ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ชื่อโปรเจกต์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อฟอร์ม อ่า ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ลองรันดูนะครับ ได้หรือเปล่า อ่ะ ได้แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้